คำเตือน คลิปนี้รายการนี้ มันมีเนื้อหาและความรุนแรงและคำหยาบคายเยอะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไปเรียกพ่อเรียกแม่มานั่งดูด้วยแล้วกัน แล้วกดซับไปด้วย ไปดูคลิป
เราจะมาเรียบเรียงเหตุการณ์สงกรานต์ปีก่อนกับปัจจุบันกันนะครับ ปีก่อน
พี่ มีวันสงกรานต์นี่หว่า
อ้าวเออว่ะเฮีย
ไปเล่นน้ำปะ
ไปปะล่ะ
ไปดิ
ไป
ปัจจุบัน
พี่ เราไปเล่นสงกรานต์กันไหม
เล่นบ้าอะไรเขาไม่เล่นกัน
สงกรานต์เหี้ย
เล่นกันตั้งนานแล้ว
มึงเอออะไรวะเนี่ย
กูไหวไหมเนี่ย
เออ ไอสัตว์เขาไม่ได้เล่นกันมาตั้งกี่ปีละ
เดี๋ยวเราเล่นกันเองก็ได้ไง
เล่นเหี้ยอะไรตำรวจจับ เหมือนมึงเหวอไอสัตว์ไปเหี้ยนั่งดูหนังเนี่ยแหละ
เออนี่แหละ
อยู่บ้านก็ได้
เออ
แค่นั้นแหละ
ตอนเล่นน้ำปีก่อน
ไอ้บู
ครับ
วันนี้สงกรานต์ด้วย เราขี่มอเตอร์ไซค์เล่นน้ำกันดีกว่าว่ะ
ได้
ไปนี่มึงดูมึงดูกูเป็นไง
ไป
โกโกวาไอ้สัตว์กูเต้นให้สาวอ้าว
กระแสหมดไปแล้ว
เหรอไม่เป็นไรเต้นได้เฮียไปดีกว่าปะ
ไป
ไม่ไหวละ
แป้งเย็นมาด้วย
ใจ
ไม่เย็นจะไม่เคืองเลยจริงๆนะ
ตรงคอด้วยตรงคอด้วยจะได้เย็น เย็นทั้งตัว
โอ้โห เก๋ไปขอบคุณครับ เอาขึ้นสิ
ไปเลยเดี๋ยวกูเดินไป
โอเค
ปัจจุบัน
พี่คนมันไปไหนหมดวะ
เออ นั่นดิ กูร้องแต่เช้าแล้ว ไม่เล่นสักที
ทำไมไม่มาให้เราสาดน้ำกันไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวเจอนะจะสาดให้เปียก
เออ นั่นไง มาแล้ว
ครับจากอะไรครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงทำอะไรกัน
เล่นน้ำสงกรานต์
สงกรานต์เหี้ยแม่ตาดูหรือไงสัตว์ปีนี้ก็ไม่เล่นกัน
ไหวไหมเนี่ยเอา
มึงบ้าเนี่ยเออ
เป็นต้นไม้ไง
เอ้ยเหี้ยมันยาอ่อนที่หาย
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ